โอเคครับผมนะกราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WGC TV มาอยู่ผมนนท์เจ้าเก่าเช่นเคย โอเค วันนี้เราจะมาอธิบายเกราะของรถถังอย่างละเอียดกันนะครับนะวันนี้เรามาอยู่กับรถถังที่มีชื่อว่า T95 ก็เป็นยานเกราะพิฆาตรถถัง tier 9ของอเมริกานะฮะเป็นสายที่หมุนหัวไม่ได้นะก็รถถังคันนี้จะเป็นรถถังที่ขึ้นชื่อเรื่องความหนาของเกราะที่หนาบรรลัยโลกแตกนะแล้วก็จุดอ่อนที่ค่อนข้างน้อย นะแล้วก็อย่างที่เรารู้กันก็คันนี้เป็นรถถังที่วิ่งได้ช้าที่สุดในเกมนะครับก็คือ นะ <laughs> ก็คือมันเต่าอะเต่าปีศาจโคตรหนาโอเคก็มาดู เกราะคร่าวๆจากที่ตรงนี้นะครับก็ด้านหน้านี่หนาแค่305ใช่ไหม ด้านข้าง152ด้านหลัง50โอเค เหมือนจะไม่หนามากใช่ไหมแบบเอาลูกทองยิงก็ยิงได้ใช่ไหมโอเคเราไปดูเกราะแบบละเอียดกันนะครับนี่คือหน้าตาของ T95 นะครับ นะก็เป็นหนึ่งในรถถังที่เป็นฝันร้ายสำหรับหลายๆคนนะครับเวลาต้องเจอมันดักทางอยู่แบบเจอมันจอดรออย่างเงี้ยครับจออย่างเงี้ย ยิงโคตรยากเลยเงี้ย นะ ด้านข้างประมาณนี้ หลังประมาณนี้ก็รวมๆจะเป็นรถถังที่28ครับ tier 8ก่อนหน้านี้แต่ว่าจะเป็นการเพิ่มตีนตะขาบคู่ไปด้านข้าง นะเพิ่มตีนตะขาบอีกข้างหนึ่งแล้วก็เพิ่มเกราะทำให้หนาขึ้นนั่นเอง โอเค มาเดี๋ยวเราไปดูแบบ collision ก่อนนะ collision นะส่วนด้านหน้านี่แดงๆนี่คือส่วนที่ค่อนข้างหนาครับส่วนนี้ก็บางๆลงมาส่วนด้านข้างจะมีเกราะเสริมค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้จะเป็นเกราะเสริมแผ่นค่อนข้างใหญ่มากนะครับตรงนี้แผ่นตรงนี้ นะแล้วก็มีแผ่นปิดตีนตะขาบไว้แผ่นหนึ่งโอเค แล้วก็ตีนตะขาบอยู่ตรงนี้ก่อนจะถึงตัวยิงไปโดนตัวถังของมันอีกทีหนึ่งนะ โอเค เรามาดูเกราะแบบลีฟมั่งโอเค นะถามว่าเราควรจะยิงตรงไหนใช่ไหมอธิบายแบบไม่อ้อมค้อมเลยสมมติมันหันหน้าใส่เราตรงๆอย่างนี้ แล้วเราอยู่ในระดับความสูงที่เท่ากันนะครับจุดที่ยิงได้นะครับก็จะมีแค่ด้านล่างครับด้านล่างกับตรงสิวตรงนี้ครับ ซึ่งมันยิงตรงสิวนี้ก็สามารถยิงได้นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะเล็ก นะหากคุณผู้ชมแบบอยู่ใกล้ๆประมาณนี้ก็ อาจจะยิงได้อยู่ยิงไปประมาณกลางๆนะถ้าคุณผู้ชมยิงออกซ้ายออกขวานี่จะสะท้อนกระสุนได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ระวังนิดนึงถ้าเกิดจะยิงสิวคือมันหันตรงไหนก็ยิงไปตรงนั้นอ่ะเข้าใจไหมประมาณนี้ นะยิงแค่สองข้างเลย โอเคส่วนตรงอื่นก็ยิงไอ้ที่เดียวครับก็คือ ตรงนี้ครับด้านล่างครับด้านล่างนี่หนาประมาณ246ถึง280นะแต่บางจุด ก็คือ ถ้าเป็นรถถัง tier 9ก็อาจจะต้องใช้ลูกทอง tier 8 tier 9ต้องใช้ลูกทองถึงจะยิงเข้ารถถัง tier 10ปืนเจาะเฉลี่ยที่250ใช่ไหม258ประมาณนี้ก็สามารถยิงเข้าได้ 50-50 เพราะว่าปืนเรามันจะสายขึ้นสายลงไงคุณผู้ชมคิดภาพไหมปืนผมเจาะ258ใช่ไหมบวกลบ 25% ก็คือเจาะตั้งแต่ บวกให้ดูเลย258คูณจุด ก็คือเจาะตั้งแต่ 193 จนถึง 258 คูณ 1.25 293 ถึง 322 ก็คือถ้าคุณผู้ชมสุ่มได้ค่าเจาะเกราะต่ำกว่าค่ามาตรฐานก็อาจจะทำให้เจาะไม่เข้า ก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วย ไม่ใช่มาบอกว่า เอ้าปืนผมก็เจาะเกินกว่าตั้ง 250 ทำไมยิงไม่เข้าอะไรเงี้ยนะ โอกาสมันก็ 50-50 อะไรเงี้ย โอเค นี่คือด้านหน้าครับประมาณนี้ มาดูด้านข้างบ้าง นะ สมมติรถถังคันนี้หันข้างให้อยู่ครับ ส่วนที่ยิงไม่ได้ก็คือส่วนด้านหน้าครับ ด้านที่มันเป็นมนๆเลยนะครับ อย่าพยายามยิงนะ พยายามยิงไปประมาณกลางๆเครื่องถึงท้ายตัวเลยนะครับ ก็ สามารถยิงได้เกือบทุกส่วนยกเว้นตรงปลายๆครับนะ อาจจะโดน นะดูด damage ได้ตัวตีนนะครับทำให้ไม่มี damage นั่นเอง นะ ตรงหน้าเนี่ยสมมติตรงเนี้ยนะ ยิงได้ก็ยิงได้แค่ตัดตีนตะขาบนะ ไม่มี damage นะ ถ้าเกิดจะยิงตีนตะขาบด้วยก็ยิงประมาณท้ายๆครับ ให้มันโดนตัวเครื่องเห็นไหมมันจะมีตรงเนี้ย เห็นไหมสีฟ้าๆเนี่ย มันจะมองทะลุก่อนอยู่เห็นไหมคุณผู้ชม ให้มองเห็นไหมมองทะลุอยู่นะ ถ้าให้ยิงให้มันโดนส่วนเนี้ยประมาณนี้ นะ ก็ข้างๆนี่ก็ระวังไว้นิดนึงสำหรับ ลูก HEAT นะครับ ใครที่ใช้ลูก HEAT ในการยิงรถถังที่มีตีนตะขาบที่หนาแล้วก็มีกรอบเสริมจะทำให้อัตราการเจาะเกราะค่อนข้างลดลงอย่างสูงเลย ฉะนั้นนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ใช้ลูก AP หรือ APCR ยิงนะครับ โอเค ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนด้านบนครับ ด้านบนข้างหลังตรงที่ไม่ใช่มีแผ่นอะไรปิดเลยก็หนาประมาณแค่ 90 100 นะตรงนี้ก็หนา 110 ก็เป็นว่าหันข้างยิงตรงไหนก็ได้ นะแต่ยิงด้านหน้าพอ โอเค ส่วนตูด <laughs> ผมเคยเอาอะไรวะ T19 ไปยิงลูกระเบิดอัดตูด T95 ครับ ขึ้นเป็นพันผมแบบ โอ้เย่อะไรเงี้ยนะ มีความสุขมากประมาณนี้ โอเค เกาะที่แบบคร่าวๆก็ประมาณนี้ เรามาดูรถถังคันนี้เวลามันเอียงๆนิดนึงบ้างว่าเราจะสามารถยิงตรงไหนได้บ้างนะครับ โอเค สมมติ มันเอียงประมาณนี้ นะ คุณผู้ชมครับ เอียงประมาณนี้ คุณผู้ชมจุดที่คุณผู้ชมสามารถยิงได้นะครับ ด้านข้างคุณผู้ชมจะยิงไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า มันทำมุมสมมติตรงนี้มันหนาแค่ 90 ใช่ไหม แต่มุมมันเอียงมากครับคุณผู้ชมครับ สมมติมันเอียงเนี่ย สีชมพูนี่คือ มุมเอียงเกิน 60 องศา อาจทำให้กระสุนสะท้อนโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นระบบของเกมนี้ ดูนะเอียงประมาณนี้คุณผู้ชมยังเป็นสีม่วงอยู่เลย ยิงแค่ที่เดียวครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมีอะไรเขียนบอกได้ไหม ไอ้ตรงเนี้ยครับ เห็นไหมตรงเนี้ย เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ สมมุติมาหันข้างอย่างนี้ คุณผู้ชมยิงตรงอื่นไม่ได้นะ ยกเว้นป้องคู่การ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ที่ผมเอาเมาส์ชี้เนี่ย ลากเป็นสี่เหลี่ยมครับ ก็คือเกาะตรงที่มันเป็นเกาะตรงนี้ครับ สมมุติมันเอียงประมาณนี้ก็ยิงได้ที่เดียวนะ ถ้าเกิดจะยิงตรงนี้ได้ต้องให้เอียงประมาณไหน ก็สมมุติมันเอียงประมาณเท่านี้นะ คุณผู้ชมก็สามารถใช้หลักการเดียวกับยิงด้านข้างได้เหมือนเดิมแล้ว โอเค ประมาณนี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งสมมุติ ถ้ามันแบบมันอยู่ต่ำกว่าเราสมมุติเราอยู่ที่สูงกว่ามันสักนิดนึง สมมุติมันกำลังเล็งเราอยู่ ขึ้นมานิดนึงนะคุณผู้ชมก็ลองยิงหลังคาดูครับหลังคานี่หนาแค่70นั่นยิงสบายๆเลยไม่มีสะท้อนด้วยนะยิงสบายมากนะสมมติเราอยู่สูงๆกว่าเยอะๆเลย ยิงหลังคาไปเลยครับไม่ต้องไปยิงสิวนะยิงหลังคาไปเลยครับอัดหลังคาไปเลยครับสบายๆ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดมันอยู่ต่ำกว่าเราล่ะสมมติมันอยู่เนิน แล้วก็มีอะไรปิดด้านล่างไว้ด้วย จุดที่ยิงได้จุดเดียวก็ตรงนี้ครับ เป็นไงคุณผู้ชมครับสมมตินะคุณผู้ชมเจอมันจากระยะไกลประมาณนี้ นะ สมมติคุณผู้ชมเล็งอยู่ มันปิดเพจล่างไว้ เป็นไงหนาไหม นะก็ประมาณนี้ครับเกราะของ T95 นะผมว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปหนึ่งที่สามารถทำให้คุณผู้ชมนี้เอาไปปรับใช้ในการรบจริงได้นะครับผม โอเคครับผมนะแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนะไหนๆก็ได้ cast แล้วก็มาดูกับเกราะรถถังนะ T110E3 หรือก็คือไอ tier 10ของ T95 นะครับก็เป็น tier 10ของรถถังยานเกราะพิฆาตรถถังอเมริกานะครับก็เป็นรถถัง tier 10ที่ผมว่าเป็นรถถังที่ผมว่ามันหนาที่สุดในเกมจริงๆนะผมไม่ได้โกหกจริงๆ โอเคก็เกราะก็คือ305นะเหมือนหนาเท่า T95 นะเกราะด้านข้าง76ก็38ใช่ไหมโอเคเราไปดูหน้าตามันบ้างเป็นยังไงครับ นะหน้าตาก็จะคล้ายๆ E4 นะครับแต่ว่าไม่มีป้อมปืนนั่นเอง หน้าตาประมาณนี้มุมกดเยอะกว่าอะไรเงี้ยโอเคนะ โอเคเรามาดูแบบ collection ก่อนนะครับ นะก็ส่วนแดงๆนี่คือส่วนที่มันค่อนข้างหนานะครับ <laughs> ก็ส่วนแดงนี่ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปยิงมันอย่ายิงไม่ได้หรอกมันหนามากๆเลยตรงนี้นะส่วนเหลืองนี่คือส่วนที่เราสามารถยิงได้นะครับหรือเปล่านะมาดูแบบนี้บ้าง โอเค นี่คือกล่อง E3 นะครับคุณผู้ชม โอเคสมมติคุณผู้ชมนี่วิ่งมาเจอ E3 ฮัลโหล E3 อะไรอย่างเงี้ยนะส่วนที่คุณผู้ชมสามารถยิงได้นะครับมีแค่ส่วนเดียวนะครับก็คือข้างล่างครับซึ่งหนาที่220 250ถึง260ครับ โอเคนะก็คือปืน tier 8ก็อาจจะยิงไม่เข้าอยู่ดีถ้าไม่ใช่ลูกทองแล้วก็ tier 10นี่ก็โอกาสยิงเข้าก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่ก็อันตรายนิดนึงแล้วก็ส่วนที่คุณผู้ชมหลายคนคิดว่าจะเป็นจุดอ่อนก็คือสิวด้านบนครับป้อมผู้การ ข้างบนเนี้ย จริงๆนี่ป้อมผู้การของ E3 นี่มันไม่เชิงเป็นจุดอ่อนครับเพราะว่ามันหนาที่329คุณผู้ชมครับมันหนาที่329นะครับก็คือถ้าจะให้ยิงให้เข้าเนี่ยมันต้องเป็นยานเกราะพิฆาตรถถังที่ต้องใช้ลูกทองซึ่งแบบอย่างเช่น E4 นี่ลูกทองผมเจาะที่375ใช่ไหมนี่ก็เพียงพอต่อการยิงตรงนี้แล้วแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ลูกทองนี่เจาะที่295ครับก็อาจจะยิงไม่เข้านะครับโอกาสยิงเข้าน้อยมาก โอเคประมาณนี้ นะเกราะ E3 ก็มันไม่ได้มีมิติหลายอย่างเหมือนกับไอ้ T95 นะครับก็ฉะนั้นก็อาจจะอธิบายแบบเร็วๆก็พอ นะก็คือไอ้ E3 เนี่ย มันจะต่างเฉพาะด้านหน้าจริงๆมันเอียงข้างแบบ E3 T95 ไม่ได้ถ้าเอียงข้างนิดนึงนี่นะจุดอื่นก็จะสามารถยิงได้สบายๆแล้วเห็นไหมจุดฟ้าๆเลยเนี่ยเต็มเลย โอเคแต่ถ้าเกิดหันหน้าใส่โอ้โหหนามากเลยเงี้ยนะส่วนด้านข้างด้านหลังก็อย่าไปพูดถึงมันเลย นะก็คันนี้จะเป็นอะไรที่ฆ่าได้ยากมากๆสมมติมันสามารถปิดเพจล่างได้ครับคุณผู้ชมครับสมมตินี่ผมฮูดาวอยู่ ปิดเพจล่างสมมติตรงนี้คือแผ่นปิดเพจล่างนะคุณผู้ชมครับนะเดี๋ยวนี่ปิดเพจล่างอยู่ ปึ๊บ คุณผู้ชมยิงตรงไหนถ้ามันปิดเพจล่างอยู่คุณผู้ชมถ้ามันอยู่ที่สูงกว่าเรา นะคุณผู้ชมจะเรียกได้ว่ามันเป็นรถถังที่ส้นตีนหมาแดกมากคุณผู้ชมดูมันไม่สามารถยิงได้เลยอ่ะ มันหนามากๆคุณผู้ชม360 170เนี่ย ก็คือ รถถังทั่วไปเนี่ยที่ไม่ใช่ยานเกราะพิฆาตรถถังที่ต้องใช้ลูกทองเนี่ยยิงไม่เข้าอยู่แล้วนะฉะนั้นเจอ E3 นี่ถ้ามันหันหน้าใส่แล้วปิดเพจล่างนี่เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบเจอมันในที่โล่งๆหรือแบบเจอในเมืองที่มันมีซอกซอยตึกเยอะๆเราสามารถอ้อมมันได้ก็ควรจะหาเพื่อนไปเพิ่มสักคน2คนนะเพื่อไปล่อให้มันไปทางหนึ่งแล้วก็ไปตุ๋ยตูดมันครับเพราะว่า นะถึงจะก่อหนาแค่ไหนก็เป็นรถถังที่ค่อนข้างจะเคลื่อนที่ช้า อยู่ดีนะครับแต่ว่าได้เร็วกว่าT95นะคันนี้จะวิ่งได้แค่20นะแต่ก็ถือว่าช้ามากๆนะฮะก็ประมาณนี้ครับเกราะของ E3 แล้วก็ T95 ที่ให้ดูไปเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว นะครับนะก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับสามารถเจอเนี่ยโอเค นะดูเอา นะผมหมุนให้ดูรอบๆก็ได้ว่าตรงไหนมันยิงได้โอเค นี่คล้ายๆกันเลยคล้ายๆ T95 เลยนะตูดบางด้านหน้าหนาประมาณนี้ โอเค ไป นะขอขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย